มีคนบอกไว้ว่าหากเราไม่รู้เรื่องอะไร เราสามารถค้นหาได้ทางอินเทอร์เน็ต ตรงที่จับประตูมีฝาปิดซ่อนอยู่ และเราสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านได้ด้วยการกดปุ่มด้านใน ฉันจำได้ว่าที่นี่มีไขควงอยู่นี่นา เดี๋ยวนะ ถ้าฉันรีเซ็ตรหัสผ่าน แล้วจี้ชางไห่จะเปิดประตูยังไงล่ะ 2 วันที่ผ่านมา ฉันอาศัยอยู่ในบ้านของเขาและกินอาหารของเขา ถ้าฉันทำเขาเดือดร้อนล่ะ ใจร้ายสุดๆเลย เขากลับมาอีกแล้วเหรอ เออ ทำไมคุณเลิกงานเร็วจังล่ะ วันนี้ไม่ค่อยมีงานน่ะ คุณทำอะไรอยู่หรอ ฉันเจอวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านประตูในอินเทอร์เน็ตน่ะ จี้ชางไห่จะสงสัยฉันไหม แย่จริงๆเลย คุณรู้แล้วเหรอ เก่งจัง ฮะ ทำยังไงล่ะ ต้องไขสกรูตัวนี้ก่อนน่ะ ให้ฉันทำสิ การรีเซ็ตสำเร็จ โปรดตั้งรหัสผ่าน กดดอกจันเพื่อเริ่มและกดปุ่มแฮชแท็กเพื่อสิ้นสุด มาตั้งรหัสผ่านใหม่กันเถอะ ใช้วันที่เราเจอกันดีไหม จำได้ไหมว่าเราเจอกันวันไหนเดือนไหน วันที่ 11 กรกฎาคม วันที่คุณพาฉันกลับบ้านพร้อมตัวที่เปียกโชก วันที่ 21 มิถุนายนต่างหาก วันที่ฉันเห็นนายที่ห้องพักครู เราเจอกันก่อนหน้านั้นตั้ง 20 กว่าวันนะ คุณลองดูสิ ขาคุณยังไม่หาย อย่ายืนนานเกินไปเลย คุณอยากกินอะไรล่ะ ฉันไม่ใช่คนกินจุสักหน่อย กินบะหมี่แล้วกัน งั้นคุณสั่งเลยนะ ฉันจะไปทำงานก่อน นี่ฉันกำลังตัดสินสุภาพบุรุษอย่างเขาด้วยความใจร้ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย หลงซาน ฉันจะเอาเอกสารของบริษัทไปจัดการเอง และพรุ่งนี้เช้าฉันจะไปรับ ครับ ครับคุณจี้ ผมมีเรื่องให้คุณทำ ใช่สิ ฉันต้องออกไปข้างนอกน่ะ แต่นี่มันดึกแล้วนะ ที่บริษัทมีเรื่องนิดหน่อยน่ะ โอเค งั้นรีบกลับมานะ รออยู่ที่บ้านดีๆล่ะ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ถ้าฉันใช้หนี้และจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ฉันจะกลับมาขอบคุณจี้ชางไห่แน่นอน แต่ตอนนี้ขอไปก่อนนะ ที่นี่เรียกแท็กซี่ไม่ได้ซะด้วย ผู้ชายคนนี้ที่มาทวงหนี้ฉันนี่นา โชคร้ายชะมัด แย่แล้ว เฮ้ย ตื่นได้แล้ว บังเอิญเจอคนรู้จักซะด้วย ซ่อนตัวอยู่ในย่านระดับไฮเอนด์แบบนี้เลยงั้นเหรอ มารับใช้เจ้านายคนไหนล่ะ ฉันไม่ใช่คนไร้เหตุผลอะไรหรอกนะ ถ้าแกคืนเงินฉันตอนนี้ ฉันจะปล่อยแกไปทันที แต่ถ้าแกไม่สามารถหาเงินมาคืนฉันได้ตอนนี้ แกก็มาทำงานกับฉันซะ ฉันต้องหาโอกาสหนีแล้วล่ะ โอ๊ย คิดว่าครั้งนี้ฉันจะปล่อยให้แกหนีไปอีกเหรอ เสียงดังมาก ปิดปากเขาซะ รถใกล้จะมาถึงแล้ว ไม่ ฉันยอมสู้จนตาย ดีกว่าโดนจับไปโดยที่ยังไม่ได้สู้ แกไม่มีสิทธิ์พาฉันไป ทำอะไรน่ะ จี้ชางไห่ ผู้ชายคนนี้เป็นหนี้เรา เขาก็ต้องจ่ายหนี้สิ อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่น ออกไปซะ เป็นหนี้เหรอ เขาเป็นหนี้เท่าไหร่ ฉันจะใช้แทนเอง ขาดอยู่360,000พร้อมดอกเบี้ย มีความสุขจริงๆ ฉันจะไม่มายุ่งกับเขาอีก ไปกันเถอะ เป็นยังไงบ้าง เจ็บขาด้วยเหรอ ขึ้นมาสิ ฉันหนักมากนะ คุณแบกฉันไม่ไหวหรอก ขี่หลังหรืออุ้ม เลือกมา คุณจะไม่ถามอะไรฉันหน่อยเหรอ คุณความจำเสื่อม ฉันจะต้องถามอะไรอีกล่ะ ฉันบอกเขาตอนนี้ไม่ได้ว่าฉันโกหกเขา ฉันจะคืนเงินให้คุณ ไม่เป็นไร ฉันจ่ายได้ไม่ต้องคืนหรอก ไม่ได้สิ ฉันจะคืนให้แน่นอน คุณนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ ประคบเย็นสัก2 วัน แล้วค่อยประคบร้อน พอสัปดาห์ต่อไปถ้ายังปวดอยู่ ก็ไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลนะครับ แต่หากไม่มีอาการปวดอะไร ก็นอนพักสัก3 อาทิตย์ครับ ครับ มีอะไรที่ควรระวังบ้างครับ ทานอาหารอ่อนๆ ไม่ต้องเคลื่อนไหว และทานยาให้ตรงเวลา อาการปวดจะหายไปภายใน1 สัปดาห์ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เขาคงจะไปไหนไม่ได้อีกหลายสัปดาห์เลย เป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บแผลเหรอ ไม่หรอก ฉันแค่คิดว่าเราต้องโทรหาตำรวจ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ฉันคงไม่สะดวกใจโทรหาตำรวจเพราะเรื่องแบบนี้หรอกนะ ใช่สิ เราต้องรักษาภาพลักษณ์ของบริษัทสินะ อีกทั้งความสัมพันธ์ของพวกเราก็ไม่ค่อยชัดเจนด้วย คงจะตอบยาก แต่เงิน360,000นั่น ฉันกังวลว่าคนพวกนั้นจะรบกวนคุณ ไม่ต้องกังวลหรอก ฉันไม่ได้ถูกเอาเปรียบหรอกนะ แน่ใจเหรอ ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนโดนเอาเปรียบอยู่เลยล่ะ นั่นมันเงินเยอะมากเลยนะ ถ้าตอนกลางคืนคุณมีอะไรก็โทรมาหาฉันล่ะ อย่าลุกออกจากเตียงล่ะ ไปนอนพักเถอะ จี้ชางไห่ ทำไมคุณถึงดีกับฉันจังล่ะ เสียใจจังที่คุณถามฉันแบบนี้ ฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ขอโทษนะ ไม่ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอก ฉันคิดว่าแค่นี้ก็ชัดเจนพอแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องทำให้ดีกว่านี้สินะ หลิงยุนฟาน ฉันชอบคุณ